สวัสดีครับพบกับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เขากำลังฮิตกันเลยนะครับณช่วงนี้และก็ขายดีด้วยนั่นก็คือ ฟาร์มหนูนานะครับหรือหนูนา ที่เอามาเลี้ยงที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า หนูนาที่ว่าเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เขามีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับฟาร์มหนูพุกใหญ่กาฬสินธุ์นะครับ นี่มาแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่า ฟาร์มของคุณนราธิปนะครับซึ่งจำหน่าย หนูพ่อพันธุ์นะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อหนูนะครับทั้งเนื้อสดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับเรื่องของการเลี้ยงหนูไปไปดูฟาร์มข้างในครับเดี๋ยวหาเจ้าของกันไม่รู้เจ้าของอยู่ที่ไหน โอเคสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มหนูนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังให้ข้าวหนูครับ
ข้าวหนู
ครับผม
อันนี้เป็นฟาร์มหนูนาหรือหนูอะไรนะครับหนูพุกเหรอ
หนูพุกใหญ่ครับ
หนูพุกใหญ่
ครับผม
ของกาฬสินธุ์เรา
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แนะนำตัวสักเล็กน้อยครับเจ้าของฟาร์ม
สวัสดีครับ ผม นายนราธิปนะครับ ชื่อเล่นชื่อโหน่งนะครับ ก็ทำกิจการหนูนาครับหนูพุกใหญ่นะครับ
หนูนา อ๋อน้องโหน่งนะครับเราเรียกว่าเป็นน้องโหน่งเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับเดี๋ยวพาชมหน่อยครับว่าหนูนาเนี่ยเราเลี้ยงกันแบบไหนนะครับขั้นตอนเลี้ยงเริ่มแรกเนี่ยเราเลี้ยงยังไง
อ๋อครับ ก็ อันดับแรกนะครับ เราก็เตรียมพวกวงบ่อนะครับ
ลงบ่อก็จะเป็น
ครับ ประมาณนี้นะครับ
ท่อซีเมนต์แบบนี้ใช่ไหมครับอืม
ท่อซีเมนต์ครับใช่ แล้วก็เทพื้นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันออกนะครับ
อืมแล้วก็
ก็
อันนี้คือใช้อยู่ประมาณ
สองวงบ่อครับ
สองท่อ สองวงเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วครับตอนนี้
ก็ ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าประมาณปีกี่เดือนครับที่เลี้ยงมา
ครับ ประมาณ ประมาณห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนแล้วเราเลี้ยงหนูนานะครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ณปัจจุบันนี้น่าน่าจะมีฟาร์มเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ
ก็มี
กาฬสินธุ์เยอะไหม
เยอะๆครับ
เยอะอยู่ใช่ไหมครับอืมอ่ะเดี๋ยวดูขั้นตอนกันบ้างครับว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงกันแบบไหนเราเริ่มยังไงครับเอาเริ่มเลยครับ
ก็ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนครับ
อืม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อจะผสม นะครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราซื้อจากที่ไหนมาครับ
ก็ ตามฟาร์มนะครับ ตามฟาร์มที่เขาเคยเลี้ยงมาก่อน
ตาม
แล้วก็มีมาตรฐานในการเลี้ยงนิดนึงนะครับ
อืมเราศึกษาจากที่ไหนครับ
ก็จาก YouTube เลยครับ
จาก YouTube
ครับ
นี่ก็ดูจาก YouTube มาเลยอืม
ใช่ครับ
แล้วก็พอเราติดต่อเสร็จปุ๊บก็ไปซื้อพ่อแม่พันธุ์มา
ใช่ครับ
เราเริ่มต้นเลยครับอ่ะหลังจากที่เราซื้อพ่อแม่พันธุ์มาปุ๊บเนี่ยเราทำไงต่อครับ
เราก็จับคู่นะครับ จับคู่ให้เขานะครับ เขาก็จะอยู่เป็นอ่าคู่ประมาณนี้นะครับอาจารย์
อืมเดี๋ยวเราลองดูนะครับ
นะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นหนึ่งตัวสองนะครับ ตัวไอตัวตัวเมียสองตัวนะครับแล้วเป็นตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ
อันนี้แบบมามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ จะเป็นคู่อย่างนี้เลยครับ
โอ้ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมอืม ตัวไหนตัวเมียครับเนี่ย
ไอตัวตัวเล็กนะครับตัวเล็กนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับตัวใหญ่
อยู่กันเป็นคู่เอ้า
นะครับ
มีสามตัวนี่
ครับ
อ๋อ เอามาปล่อยเป็นแบบนี้เลยแล้วเราเตรียมพื้นเตรียมอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็เทพื้นนะครับ เป็นพื้นปูนนะครับ
พื้นปูนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับไม่ไม่ให้มันออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าที่ระบายน้ำนะครับ เวลามันกินน้ำจะได้ อ่า ระบายออกข้างนอกนะครับ ไม่ให้พื้นข้างในแฉะนะครับแต่ถ้า
อันนี้เป็นเป็นเป็น
เป็นจุกน้ำหนูนะครับ
เป็นวาล์วใช่ไหม
ครับเป็น
วาล์วมันกด
ครับ เป็นเฉพาะไอ้ของหนูเลยครับ
อืม
เลี้ยงสัตว์ขนาดเล็กนะครับ
นี่ครับ
นะครับ
ก็เป็นถัง พลาสติกเนาะก็ถัง นี่ครับวิธีการ ขวดน้ำอัดลมเราก็ได้ง่ายๆนะครับ
ครับ ทำให้ประหยัดต้นทุนที่สุดนะครับ
อืม เริ่มต้นถ้าคนอื่นเขาจะเลี้ยงเนี่ยเราซื้อมาครั้งแรกพ่อแม่พันธุ์ในราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าพ่อแพร่พันธุ์ตามผมไปซื้ออ่าอยู่ตามฟาร์มใหญ่ๆนะครับ จะ ตกอยู่ที่ตัวละสี่ร้อยครับ
หนึ่งตัวสี่ร้อยบาท
ตัว ใช่ครับ
สองตัวพ่อแม่พันธุ์ก็รวมแล้วแปดร้อย
แปดร้อยครับ
โอ้โหก็ถือว่า สูงเหมือนกันนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็มาซื้อวง
ครับ วงบ่อยครับ
วงบ่ออีก
อ่าท่อนท่อนละร้อยครับ
ท่อนละร้อยอันนี้ต้องตัดใช่ไหมครับหรือว่า
อันอันอันนี้ก็
ตัดก็ไม่ได้ตัดได้ไหมครับ
ตัดก็ได้ครับ แต่ก่อนมันมีสั่งสั่งเขาไม่ค่อยมาให้นะครับ
อื
ก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดก่อนนะครับ
ม มันไม่ค่อยมีใครขายใช่ไหมมาครึ่งครึ่งเลยนะอืม
ช่วงหลังๆ ใช่ ใช่ครับ
นี่คือวิธีการเลี้ยงนะครับ แล้วก็เรื่องของการให้อาหารนะครับเราให้อาหารแล้วก็ดูแลยังไงบ้างครับ
อาหารก็เป็นช่วงเย็นทีเดียวเลยครับ
ช่วงเย็นทีเดียว
ใช่ครับ
คือหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลี้ยงแค่หนึ่งมื้อ
ใช่ครับหนึ่งมื้อครับ
อาหารที่ให้นี่เป็นอะไรครับ
ก็เป็นข้าวเปลือกครับ กับหัวอาหารหมู
เป็น อ๋อ
ครับ ก็เป็นพวกหญ้าเนเปียข้าวโพดอะไรก็ได้ครับถ้า
เอาเป็นหญ้าก็ได้
ใช่ครับ ถ้าเรามีอะไรให้ก็ให้ได้ครับ
อืม
เป็นพวกพืชนะครับ
โอ้ยนะครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือหนึ่งมื้อ ต่อวัน
ครับ
ให้เฉพาะตอนเย็น
ใช่ครับ
อืม คราวนี้เรื่องของการจัดการเนี่ยทำยังไงบ้างครับ เราเลี้ยงเนี่ย เราเลี้ยงกี่บ่อครับณปัจจุบันนี้
ก็ประมาณร้อยยี่สิบสามบ่อนะครับ
โอ้นี่ครับ
ก็มีแผนว่าจะลงอีกครับ
อืมจะเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
ก็ถึงนู่นเลยครับ
ตอนนี้ร้อยยี่สิบสามบ่อ
ใช่ครับจะลงอีกประมาณสี่สิบบ่อ
ดูนะครับท่านผู้ชม ข้างในครับ เยอะแยะเลย อือหือ
เดี๋ยวดูข้างในด้วยครับ
อ่ะเราเข้าไปดูครับ
ครับ อันนี้ก็เพิ่งให้ลูกนะครับ เพิ่งออกลูกนะครับ
อืม
เมื่อวานนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่เขาก็จะทำรังให้ลูกนะครับ
มาดู
ลูกก็จะอยู่ในรังตรงนี้ครับ
อ๋อ
เขาจะปิดปิดลูกไว้นะครับเพื่อเขาจะออกมาหากินนะครับ
อืม อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ที่
อันนี้จะเป็นแยกคลอดครับ
อยู่ เอาแยกคลอด หมายถึงว่าเฉพาะแม่พันธุ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แม่ที่ว่าพร้อมที่จะคลอด
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย แต่ว่ายังยังไม่คลอดเนาะ
ถ้า ครับ อันนี้คลอดแล้วครับ
เราคลอดไปแล้วเหรอ
ครับ แต่ว่าไอ้มัน
มันปิดลูกมันไว้อ๋อ
ปิดปิดลูกไว้ครับ มันเป็นสัญชาตญาณของมันนะครับ
เราไม่เห็นนะครับ
ครับ
ไม่เห็นฮะอยู่ข้างในนู้นครับ
ครับ
ปิดลูกไว้ฮะ
ครับ
อืม คือรู้ว่าตัวไหนจะคลอดเมื่อท้องแล้วเนี่ย เราก็แยกนะครับ
นี่เห็นไหมครับ
แยกบ่อมาเป็นแบบนี้
อันนี้กำลังให้นมลูกเลยครับ
แล้วเรา เรามีการจัดการยังไงไหมครับเนี่ย เห็นเขียนป้ายเขียนอะไรติด
อันนี้ก็จะเป็น ชื่อพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ครับ
อืม
ว่า สายในสายไหนแล้วครับ แล้วก็วันเกิดลูกที่เขาออกครับ เราจะได้จดนะครับ ว่าหนูชุดนี้ออกวันไหนอย่างนี้ครับ
อืม
เราจะได้จัดการถูกนะครับ นะครับ
อืม เราจะรู้ว่าที่มาที่ไปของพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมาจากบ่อไหน
ใช่ครับ ครับ
อ๋อแล้ว
แล้วเราก็จะไม่เอาลูกไปผสมกับพ่ออีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้
อันนี้กันไว้ครับ
ทำทำไมไม่ให้ผสมครับ ถ้าพูดพูดถึงว่า
มันมันผสมมันก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นเลือดชิด พวกลูกมันจะไม่แข็งแรงครับ จะโตช้านะครับ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นพ่อเดียวกันแม่เดียวกันนี่คือโตช้า
ครับ โตช้าครับไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
อ๋อ นี่ครับนี่ฮะ โอ้
ออกประมาณหกเจ็ดตัวนี่กำลังพอดีครับ ลูก
สูงสุดนี่ประมาณกี่ตัวเนี่ยแม่พันธุ์
แม่พันธุ์
อย่างสมมติหนึ่งตัวอย่างเงี้ย
อยู่ที่ฟาร์มก็สูงสุดก็ให้สิบสามตัวครับ
สิบสามตัวโอ้โห
ครับแต่ว่าลูกลูกมันจะตัวเล็กครับ
อืม
เพราะว่ามันแย่งนมกันนะครับ
อืม
นะครับ
นี่ครับ
หกเจ็ดตัวกำลังพอดีเลยครับ
อื
แล้วแม่พันธุ์จะไม่โทรมมากนะครับ
ม
พอเลี้ยงลูกชุดนี้เสร็จประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันก็แยกออกครับแม่พันธุ์ก็เอาไปืผสมต่อได้นะครับ
อ ม โอ้
นะครับ
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าวัน
ครับ ก็แยกหนูชุดนี้ออก
แยกหมายถึงว่าเราก็แยกลูกต่างหากไปเลย
ครับ แล้วก็
ส่วนแม่พันธุ์นี้ก็เอาไปผสมพันธุ์ต่างหากเลย
ใช่ครับ
แยกบ่อไปอีกอืมนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือวิธีการเลี้ยงนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น อ่า พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ อันนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ครับ หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูหนูเนื้อนะครับ
หนูเนื้อ อ่ะ ไป เราไปดูนะครับ หนูเนื้อหนูเนื้อ
ขุนไว้ทำเนื้อครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ
โอ้
น้ำหนักประมาณ อ่า สี่ถึงห้าขีดแล้วครับ ตัวเนี้ย
อันนี้ก็เหมือนกับช่วงวัยรุ่นเลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ วัยรุ่นนะครับ
อืมนี่ครับ
ประมาณใกล้จะเข้าสามเดือนแล้วครับ ตัวนี้
อายุประมาณสามเดือน
ครับ
กี่ตัวครับเนี่ยอยู่เนี่ย
ประมาณหกเจ็ดตัวได้ครับ
หกเจ็ดตัว ถ้าเราขายแบบเนี้ยถ้าพูดถึงว่าเขาเขาขายเราขายเป็นตัวเนี่ยตัวเท่าไหร่ครับถ้าเขามาซื้อแบบเนี้ย
อ่า ถ้าเป็น อยู่นี่จะขายเป็นชั่งกิโลนะครับ
อ๋อเป็นกิโล
กิโลครับถ้า
โลเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นหนูสดที่ยังไม่ทำนะครับ ยังไม่ชำแหละก็โลละสองร้อยครับ
โลละสองร้อยโอ้ก็ถือว่าราคาแพงอยู่นะแพง
ครับ ครับ แต่ว่าทำ ทำแล้วนี่ก็ประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
ถ้าทำแล้วนี่
ครับ
ทำแล้วหมายถึงว่า ชำแหละเรียบร้อยแล้วก็พร้อมส่งลูกค้าถอนขนเรียบร้อยเนี่ย
ชำแหละครับ ถอนขน ครับ ใช่ครับ
โลละร้อยสามสิบบาท
เอ่อ สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบอ๋อผมก็เข้าใจผิดว่าเมื่อกี้บอกว่าเป็นร้อยสามสิบบาทสองร้อยสามสิบนะครับอืม
ครับ ครับ ครับผม
เจ็ดตัวครับ ระยะเวลา ไม่นานครับ อันนี้ประมาณกี่เดือนนะครับ เมื่อกี้ที่บอก
ประมาณ กำลังจะสามเดือนนะครับ
ประมาณสามเดือน
ครับ
สามเดือนก็ได้เงินแล้วเนาะ
ครับ
นะครับในการเลี้ยงหนูนี่ครับอีกบ่อหนึ่ง
ครับ อันนี้ก็เป็นมันออกลูกซ้อนกันครับสองชุดนะครับ
อืม
มันจะอยู่เป็นครัวเลยครับ
โอ้โห
เป็นครอบครัวเลยครับ
เยอะมากเลยครับ
ครับ อันนี้ลูกสองชุดนะครับ
แต่ไอตัวผู้กับตัวเมียก็ไม่ได้กัดลูกมันใช่ไหมเมื่อมันมันโตมาแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ครับ
อื
แต่บางชุดก็กินนะครับ
ม
กินลูกตัวเองนะครับ
อืมนี่ก็ต้องควรระวังเนาะ
ก็เราระวังเอาครับ
อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าตัวไหนกินลูกอย่างนี้เราก็ค่อยแยก
นี่ครับ อืมจับแยกเลยทันที
แยกเป็นแยกคอกใช่ครับ แต่ถ้าตัวไหนเลี้ยงลูกดีเราก็เอาให้มันผสมต่อเนื่องกันเลยครับ
อันนี้มีออเดอร์สั่งมาตลอดไหมครับหนู
ก็มีเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ
มาตลอด
ครับ
ทางอะไรนะ Facebook บ้างทางเพจเราบ้างใช่ไหมอืม
ใช่ครับ กับหน้าบ้านบ้างนะครับ
หน้าบ้านก็ได้ขาย
ครับ หน้าบ้านได้ขายครับ
<laughs> โอ้โหนี่ครับ มีมีกี่สายพันธุ์นะครับที่เลี้ยงอยู่ณปัจจุบันนี้
อ่าตอนนี้ก็จะมีสายของชัยภูมินะครับ กับสกลนครนะครับ ที่เอามาเลี้ยงนะครับ
ชัยภูมิกับสกลนคร
ใช่ครับ
เราสั่งมาทาง
ไปรับเอาถึงหน้าฟาร์มเขาเลยครับ
ไป อ๋อต้องไปรับเองใช่ไหมครับอืมถ้าส่งมาเนี่ยอาจจะไม่รอดใช่ไหม
ครับ ไปรับเองเลยครับเพื่อเราเราจะได้เลือกหนูที่เราชอบเลยนะ
อ๋อได้เลือกอื
ครับครับ
มนี่แหละครับคือเทคนิคนะครับในการเลี้ยงหนู หนูนาใช่ไหมแล้วก็หนูเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
อืม
ชำแหละนะครับ อันนี้จะมีพวกพ่อแม่พันธุ์ขายด้วยอย่างนี้
อ๋อ
ถ้ามีคนสนใจก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับขุนเตรียมไว้แล้วก็ นำมาให้ลูกค้าเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เนาะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ
ติดต่อได้ครับ ครับผม
ยังไงเพื่อนๆใครสนใจนะครับเพื่อนๆเกษตรที่อยากจะเลี้ยงหนูนานะครับหรือหนูเนื้อเนี่ยเราก็ติดต่อที่น้องโหน่งได้นะครับอ่า
ครับ
เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ อันนี้บ่ออะไรครับ
อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมแถวนี้
ใช่ครับ อันที่เป็นบ่อที่เปิดไว้มันทำความสะอาดไว้ครับเตรียมที่จะเอาหนูลงนะครับ
อืม อ๋อ อันนี้ต่อท่อไว้
ครับอันนี้
ไม่ต้องใส่เป็นขวดใช่ไหม
ครับ อันนี้จะเป็นเดินยาวเลยครับใส่ถังทีเดียวเลยครับ
อ๋อนี่ครับเทคนิค อ๋อแต่ละที่
มันจะได้ประหยัดเวลาในการเติมน้ำของเรานะครับ
ใส่ถังใหญ่ไว้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ
นี่ครับคือรายละเอียดอย่างหนึ่งนะครับในการเลี้ยงหนูนา เรื่องของน้ำน้ำก็ไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหมครับเป็นน้ำเปล่าปกติใช่ไหม
ก็ มีผสมวิตามินให้กินอาทิตย์ละครั้งครับ
มีวิตามินให้กินอืมแพงไหมครับวิตามิน
ครับ ก็ประมาณถุงละร้อยครับร้อยสิบบาท
ถุงละร้อยสิบบาท ก็ใช้ได้หลายบ่ออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
นี่ครับจะเป็นทางใหญ่ ทางประมาณนี้
นี่เราก็เติมที่นี่เลยอ๋อแล้วก็ต่อท่อออกไป
ใช่ครับเติม ครับ
นะครับ โอ้ อ่านี่ก็เป็นภาพรวมนะครับในเรื่องของการเลี้ยง หนูเนื้อนะครับหรือหนูนาบ้านเรานี่เองนะครับ ถือว่าตอนนี้กำลังฮิตกันเลยนะครับ อ่ามีอะไรจะฝากกับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรสักเล็กน้อยไหมครับครับ
ก็ฝากติดตามนะครับ อาชีพ อ่าเลี้ยงหนูนานะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็เลี้ยง ไว้เพื่อเสริมรายได้ให้กับตัวเองนะครับ ก็รายได้ก็ ดีครับดีครับ
ก็เป็นเป็นรายได้แบบงานอดิเรกไปด้วยแล้วก็เรามีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมครับเราก็ได้รายได้จากงานอดิเรกอีกกลับมาบ้านเราก็มาดูแลหนูนาแถมได้รายได้เพิ่มอีกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช้เวลาน้อยครับ ไม่ได้ใช้เวลามากตรงนี้ครับ
อืม ไม่ยุ่งยาก
ครับ ประมาณชั่วโมงเดียวก็เสร็จครับ
ไม่เหมือน อ๋อ
ให้น้ำให้ข้าวอะไรก็เสร็จ
จบเราจะไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมนี่ครับนี่อีกหนึ่งอาชีพนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกด
ใช่ครับ
ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ วันนี้นะครับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ